ผู้หญิงที่ชอบนอนตะแคงจะมีลักษณะนิสัยแบบนี้ค่ะ ฟังห้าข้อให้จบแล้วเม้นมาบอกหน่อยนะคะว่าตรงกับข้อไหนบ้าง ข้อแรก ภายนอกดูเป็นคนเข้มแข็ง ไม่กลัวใคร แต่ภายในอ่อนไหวและอ่อนโยนมากๆค่ะ ข้อสอง ไม่ไว้ใจใครไม่เชื่อใจใครง่ายๆ แต่จะมีวิธีการป้องกันตัวเองค่อนข้างดี
Yes!
ข้อสาม เป็นคนใจอ่อนขี้สงสาร บางครั้งก็อยากจะปฏิเสธ แต่ก็ยอมเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา ข้อสี่ ดูเป็นคนเจ้าอารมณ์ แต่ลึกๆก็จิตใจดีค่ะ ข้อห้า ใครดีด้วยก็จะดีตอบแบบสุดหัวใจเลย
Wow.
จริงไหมคะเพื่อนๆ ใครตรงข้อไหนเม้นมาบอกกันด้วยนะคะ